เตรียมพร้อมนะครับรอรถมารับแล้วก็เข้าที่หมายครับตอนนี้พร้อมครับ ครับตอนนี้เครื่องปั๊มของเราก็ทำหน้าที่ทำงานแล้วก็เติมน้ำ ครับ ร่วมแรงร่วมทุบไปด้วยนะฮะ ให้เอาขี้เถ้ามันออกให้มันถึงแก่นข้างใน100% ขี้เถ้าเนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวนะทุบเลย นะทุบเลยอุ่นเลยนะครับ ถ้าเราหลับ 100% ควันพวกอุ่นจะไม่มีต้องดับแบบนี้เลย
ครับรวมพลังร่วมด้วยช่วยกันนะพี่น้อง
นี่คือดับไฟ 100% นะ
เอาสไลด์เข้ามาเลย อย่างจุดตัวนี้ครับผมนะนี่ไฟขึ้นข้างบน นะฮะซึ่งมีเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นไม้ที่ตายซากไปแล้ว อย่างจุดนี้ครับเรียนให้ทราบเลยครับนี่ก็ไฟ ลงดินนะคือเชื้อเพลิงเข้ามานะฮะเพราะว่าต้นไม้ตายซากตรงนี้ มัน ไฟมันลงดินเพื่อเผาที่ด้านรากของมันนะ ครับอย่างจุดนี้เรียนให้ทราบว่าน้ำมัน ไฟมันลงดินครับผมนะมันต้องใช้จอบขุดลงไปแล้วก็ฉีดนะครับเพื่อทำลายเชื้อไฟให้มันได้ 100% ครับผม
ต้นไม้แห้งนะครับต้นไม้แห้ง เมื่อกี้ก็ต้นใหญ่อันนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ นี่ต้นที่3นะครับ ข้างล่างโน้นคือ ต้นที่4ต้นที่4 ยังไหม้ตอไม้อยู่ นี่เป็นต้นใหญ่เลยนะฮะ นี่เป็นต้นใหญ่เลย
เนี่ยเนาะ นี่มันจะลงหมดแล้วเนี่ย
ไหม้ถึงข้างบน ก็สูงประมาณ10 เมตรนะ ประมาณเสาไฟฟ้า ต้นย่อมๆ8 เมตร